12. กิเลสโคชกะวิสัชนา 95 ขันธ์สี่เป็นโนกิเลสะ สังขารขันธ์เป็นกิเลสะก็มี เป็นโนกิเลสะก็มี รูปขันธ์เป็นสังกิเลสิกะ ขันธ์สี่เป็นสังกิเลสิกะก็มี เป็นอสังกิเลสิกะก็มี รูปขันธ์เป็นอสังกิลิฏฐะ ขันธ์สี่เป็นสังกิลิฏฐะก็มี เป็นอสังกิลิฏฐะก็มี รูปขันธ์เป็นกิเลสวิปยุต ขันธ์สี่เป็นกิเลสสัมปยุตก็มี เป็นกิเลสวิปยุตก็มี รูปขันธ์กล่าวไม่ได้ว่า เป็นกิเลสสังกิเลสิกะ เป็นสังกิเลสิกะโนกิเลสะ ขันธ์สามกล่าวไม่ได้ว่า เป็นกิเลสสังกิเลสิกะ เป็นสังกิเลสิกะโนกิเลสะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า เป็นสังกิเลสิกะโนกิเลสะก็มี สังขารขันธ์เป็นกิเลสสังกิเลสิกะก็มี เป็นสังกิเลสิกะโนกิเลสะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นกิเลสสังกิเลสิกะ แม้เป็นสังกิเลสิกะโนกิเลสะก็มี รูปขันธ์กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นกิเลสสังกิลิฏฐะ แม้เป็นสังกิลิฏฐะโนกิเลสิกะ ขันธ์สามกล่าวไม่ได้ว่า เป็นกิเลสสังกิลิฏฐะ เป็นสังกิลิฏฐะโนกิเลสะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า เป็นสังกิลิฏฐะโนกิเลสะก็มี สังขารขันธ์เป็นกิเลสสังกิลิฏฐะก็มี เป็นสังกิลิฏฐะโนกิเลสะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นกิเลสสังกิลิฏฐะ แม้เป็นสังกิลิฏฐะโนกิเลสะก็มี รูปขันธ์กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นกิเลสกิเลสสัมปยุต แม้เป็นกิเลสสัมปยุตตะโนกิเลสะ ขันธ์สามกล่าวไม่ได้ว่า เป็นกิเลสกิเลสสัมปยุต เป็นกิเลสสัมปยุตตะโนกิเลสะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า เป็นกิเลสสัมปยุตตะโนกิเลสะก็มี สังขารขันธ์เป็นกิเลสกิเลสสัมปยุตก็มี เป็นกิเลสสัมปยุตตะโนกิเลสะก็มี กล่าวไม่ได้ว่าแม้เป็นกิเลสะกิเลสสัมปยุตแม้เป็นกิเลสสัมปยุตตะโนกิเลสะก็มี รูปขันธ์เป็นกิเลสวิปยุตตะสังกิเลสิกะ ขันธ์สี่เป็นกิเลสวิปยุตตะสังกิเลสิกะก็มี เป็นกิเลสวิปยุตตะอสังกิเลสิกะก็มี กล่าวไม่ได้ว่าแม้เป็นกิเลสวิปยุตตะสังกิเลสิกะ แม้เป็นกิเลสวิปยุตตะอสังกิเลสิกะก็มี